สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่วัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีนะคะ บ้านห้วยพริก ตำบลเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
วัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรี เป็นวัดที่สวยงามตามลักษณะของสถาปัตยกรรมล้านนาแบบผสมผสาน ที่หลวงพ่อมนตรีได้จำลองรูปแบบจากวัดสำคัญสำคัญของภาคเหนือ และจากประเทศอื่นๆได้แก่ พม่า จีน และลาว โดยเลือกเอาจุดเด่นของแต่ละแห่งมารวบรวมไว้ณวัดนี้ เป็นการผสมผสานที่ลงตัว ทำให้มีลักษณะต่างจากวัดทั่วไป นอกจากจะนำเอาสุดยอดงานด้านพุทธศิลป์ของล้านนาที่มีชื่อเสียงมารวบรวมไว้ณที่เดียวแล้ว ยังต้องระดมช่างที่มีฝีมือเป็นเลิศ ออกแบบและก่อสร้างให้กลมกลืนกันอีกด้วย หลวงพ่อมนตรีได้นำเอาจุดเด่นของวัดหลายแห่งมาประยุกต์ไว้ณวัดนี้ จากการที่ได้ตระเวนตามวัดต่างๆทางภาคเหนือ และดินแดนล้านนา ในมณฑลยูนานประเทศจีน เมืองเชียงตุง พม่า และจากประเทศลาว เพื่อศึกษารูปแบบของศิลปะล้านนาที่บรรพบุรุษได้สร้างสรรค์ไว้ ทั้งงานปั้น งานแกะสลัก รวมทั้งจิตรกรรมฝาผนัง พร้อมกันนี้ก็ได้เสาะหาช่างฝีมือเอกของล้านนา มาร่วมงานสร้างวัดพระธาตุสุโทน บนที่ดิน ยี่สิบห้า ไร่ ของดอยม่อนทอง ที่ได้รับจากการบริจาคของชาวบ้าน ซึ่งเคยเป็นพื้นที่ปลูกฝ้ายมาก่อน ซุ้มประตูด้านตะวันออก จากวัดพระธาตุดอยสุเทพ ซุ้มประตูด้านตะวันตก จากวัดพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ ซึ่งวัดนี้สร้างจากช่างฝีมือชาวเชียงใหม่ ที่พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแห่งลาว เป็นผู้นำไปสร้าง ฐานพระอุโบสถรูปซิกแซก วังประทับพระยามังลาย จังหวัดเชียงราย ประตูและหน้าต่างลวดลายแกะสลัก วิหารลายคำวัดพระสิงห์ จังหวัดเชียงใหม่ ปั้นลมลวดลายเก่าศิลปะทางภาคเหนือ จากวัดต้นเกวน อำเภอเสมิง จังหวัดเชียงใหม่
พวกเราขอจบการนำเสนอ สถานที่ท่องเที่ยวไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เฮ้ย